ชายสูงวัยอายุ แปดสิบเอ็ด ปีนะครับสูญเงินให้กับ call center ไปมากกว่า ยี่สิบสอง ล้านบาท อะไรครับคือเหตุผลที่ทำให้ชายคนนี้ยอมเสียเงินให้กับกระบวนการเหล่านี้ วันนี้นะครับผมเดียวธีรเดชงามเหลือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส รายงานให้ฟังนะครับ ต้องบอกนะครับว่าสาเหตุที่ ผู้ชายคนนี้นะครับสูญเงินให้กับกระบวนการ call center นั้นหลักๆแล้วก็คือเรื่องของความกลัวครับ ดังนั้นครับหากว่าเพื่อนๆดูคลิปนี้อยู่นะครับ ผมจะบอกกับเพื่อนๆว่าในเมื่อเราเข้ามาเป็นเพื่อนกันแล้ว กันมาติดตามคลิปนี้แล้ว ทุกคนไม่ต้องมีความกลัวเลยฮะ เพราะอะไรฮะ สิ่งที่ผู้ก่อเหตุนะครับ พยายามลวงเหยื่อ หรือว่าผู้เสียหายนั่นก็คือ จะปั่นประสาทให้ผู้เสียหายเกิดความกลัว รูปแบบที่ทำให้ชายคนนี้นะครับสูญเงินไปมากถึง ยี่สิบสอง ล้านบาทนั้น ก็เพราะว่าผู้ก่อเหตุอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.แห่งหนึ่งครับ แล้วก็อ้างต่อว่าผู้เสียหายนะฮะ บัญชีธนาคารนั้นเข้าข่ายความผิดต้องทำการตรวจสอบเป็นมุกเดิมๆเลยนะครับ และสิ่งที่ทำให้ชายคนนี้นะครับหลงเชื่อก็เพราะว่า หลายๆอย่างเนี่ยบางทีแล้วผู้ก่อเหตุพูดมาอาจจะตรงจุดนะ หลังจากนั้นก็มีการโอนเงินไปตามคำอ้างของผู้ก่อเหตุว่าจะทำการตรวจสอบบัญชีธนาคาร และหากมีการตรวจสอบพบว่าไม่มีปัญหาอะไรจะทำการโอนคืนให้ ผู้เสียหายหลงเชื่อนะครับ เพราะว่าอาจจะไม่ได้มีการติดตามข่าวสาร แล้วก็ไม่ได้รู้เท่าทัน มีหนำซ้ำนะครับ ผู้ก่อเหตุยังมีการลวงต่อว่าจะต้องนำบ้านนะครับ ไปเข้าทางธนาคารเพื่อให้โอนเงินไปอีกรอบหนึ่ง รวมๆแล้วนะครับ จากก้อนแรกเนี่ยเสียหายไป สิบเก้า ล้าน บวกเพิ่มนะครับอีกกว่า สอง ล้านบาทเป็นกว่า ยี่สิบสอง ล้านบาทครับเพื่อนๆ ดังนั้นฮะวิธีการรับมือกับเรื่องนี้เป็นยังไง เมื่อไหร่ มีใครแอบอ้างโทรมาหาคุณอ้างว่าเป็นหน่วยงานของรัฐ อ้างว่าเป็นตำรวจ อ้างว่าบัญชีธนาคารคุณนั้น นะเข้าข่ายทำความผิดกฎหมาย หรือว่ารับเงินจากการทุจริตนะฮะ คุณไม่ต้องกลัวครับ แต่รูปแบบวิธีการของผู้ก่อเหตุเนี่ยฮะมีการลวงส่งหมายศาลปลอมมาด้วย ผมได้คุยกับท่านอัยการปรเมศแล้วนะฮะว่าไม่มีการส่งมาทาง ไลน์ แอปพลิเคชันแบบนี้ครับ หรือถ้าเกิดว่าคุณเจอ call center โทรมานะฮะให้คุณวางสายและก็โทรย้อนกลับไปครับ หรือติดต่อหน่วยงานกลางที่ว่าเขาอ้าง โทรไปโดยตรงครับว่ามีการติดต่อมาแบบนี้หรือไม่ เมื่อไหร่ครับคุณถูกหลอกให้โอนเงินไปแล้วสูญเงินไปแล้วต้องทำไงฮะตั้งสติก่อน หรือว่าโทรมาถามไทย พี บี เอส ก็ได้ จากนั้นครับโทรไปยังทางธนาคาร แล้วก็โทรไปที่ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สุดท้ายครับต้องไปแจ้งความที่สภ.และสน.ในพื้นที่ ผมฝากติดตามด้วยนะครับรายการสถานีประชาชนไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสาม เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกา เชื่อผมนะครับไม่ต้องกลัวอะไร เราเป็นเพื่อนกันแล้วครับ